ตำนาน บ้านขี้ทูด ชุมชนโรคเรื้อนที่หลีกเร้นจากครอบครัวและสังคมแห่งภาคอีสาน ภาพ ประกอบเนื้อหา สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเสด็จตรวจราชการมณฑลอุดร บ้านขี้ทูด หมู่บ้านลึกลับที่หลีกหนีจากสังคม จากคำบอกเล่าของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ครั้งเสด็จตรวจราชการภาคอีสาน สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเมื่อยังเป็นเสนาบดีกระทรวงมหาดไทย เสด็จตรวจราชการหัวเมืองในมณฑลอุดรกับมณฑลอีสาน ในพ.ศ. 2449 แล้วทรงรับรู้เรื่องของหมู่บ้านดังกล่าว จึงเขียนเล่าไว้ในนิทานโบราณคดีโดยเป็นส่วนหนึ่งในนิทานที่ 16 เรื่องลานช้าง ทั้งนี้คำว่าขี้ทูดก็คือโรคเรื้อนหรือกุฏฐังโรคติดต่อเรื้อรังจากแบคทีเรีย ชื่อมิโคแบคทีเรียมเลปรายนั่นเอง พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน อธิบายว่าอาการของโรคเรื้อนคือมีผิวหนังเป็นผื่น วงด่างสีขาวหรือแดงหรือนุ่นหนาเป็นตุ่มหรือเป็นแผ่นไม่เจ็บไม่คันแห้งเหงื่อไม่ออกขนร่วงและอาจทำให้เกิดความพิการที่นิ้วมือนิ้วเท้างอหรือกุดได้ ภาพ ประกอบเนื้อหา ภาพ ลายเส้นผู้ป่วยโรคเรื้อนจากหนังสือ In the Forbidden Land ของ เอ. เฮนรี่ สเวตแลนดอร์แม้เรื่องของชุมชนคนโรคเรื้อนในนิทานโบราณคดีจะมีรายละเอียดไม่มากนักแต่ก็น่าหยิบยกมาเล่าเป็นเกร็ดฝากไว้ ดังนี้ ยังมีวัฒนธรรมที่ไทยเคยมีมาแล้วแต่โบราณอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งฉันได้ไปพบในมณฑลอุดรคือที่ตำบลหนองหญ้าปล้องในแขวงเมืองชนบทมีบ้าน คนขี้ทูด คือคนเป็นโรคกุฏฐัง ตำบลหนึ่งเขาว่าจำนวนคนกว่า 1,000 คนเห็นจะนับรวมทั้งคนไข้และคนดีที่เป็นครอบครัวด้วย บ้านขี้ทูดนั้นจะตั้งมาแต่เมื่อใดไม่มีใครทราบ แต่พวกชาวเมืองว่าเป็นธรรมเนียมมาแต่โบราณทั่วทั้งมณฑลอุดรและน่าจะตลอดไปถึงมณฑลอีสานด้วย ถือกันว่าถ้าใครเป็นโรคกุฏฐังต้องย้ายไปอยู่บ้านขี้ทูดที่ตำบลหนองหญ้าปล้องนั้น แต่ไปสร้างบ้านปลูกเรือนอยู่และทำไร่นาหากินเหมือนอย่างคนสามัญ ไม่มีใครควบคุมกักขังอย่างไรเป็นแต่คนนอกครัวเรือนไม่เข้าไปอยู่ด้วย และไม่มีใครยอมรับคนเป็นโรคกุฏฐังไว้ในบ้าน ถือกันเหมือนเป็นกฎหมายมาแต่ดึกดำบรรพ์ว่าถ้าใครเป็นโรคกุฏฐังก็ต้องย้ายไปอยู่บ้านขี้ทูดและย้ายไปเองไม่ต้องมีใครขับไล่ จึงมีจำนวนคนมากตั้ง 1,000 กำนันผู้ใหญ่บ้านที่ปกครองก็ล้วนอยู่ในพวกกุฏฐัง เมื่อฉันผ่านไปเขาเล่าให้ฟังว่า เมื่อเร็วๆนั้นมีชายหนุ่มคนหนึ่งแต่งงานได้ไม่ช้าปรากฏว่าเป็นโรคกุฏฐัง เจ้าตัวกลัวโรคจะติดเมียเตรียมจะทิ้งมาแต่ตัว แต่เมียรักผัวสิ้นกลัวโรคกุฏฐังตามมาอยู่ด้วย ได้ฟังก็นึกสงสาร แต่หมอฝรั่งผู้เชี่ยวชาญการรักษาโรคกุดถัง เขาว่าโรคนั้นไม่ติดคนที่พ้องพานไปทุกคน แม้ลูกของคนกุดถังก็มีเชื้อโรคติดตัวมาแต่บางคนที่เป็นปกติไปจนตลอดชีวิตก็มี ส่วนที่ตั้งของหมู่บ้านเมื่อวิเคราะห์จากเส้นทางตามกำหนดการตรวจราชการมณฑลอุดรของสมเด็จฯ กรมพระยาดำรงราชานุภาพแล้วสันนิษฐานว่าตำบลหนองหญ้าปล้องแขวงเมืองชนบทปัจจุบันคือบริเวณบ้านหนองหญ้าปล้อง ตำบลทางขวางอำเภอแวงน้อย ขอนแก่น ซึ่งอยู่ติดกับแขวงเมืองชนบทและเคยเป็นส่วนหนึ่งของมณฑลอุดรมาก่อน ภาพ สมเด็จฯกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทว่าปัจจุบันแทบไม่พบข้อมูลเกี่ยวกับชุมชนนี้แล้ว พระนิพนธ์ของสมเด็จฯกรมพระยาดำรงจึงอาจเป็นหลักฐานลายลักษณ์อักษรเพียงชิ้นเดียวที่เล่าถึงหมู่บ้านโรคเรื้อนที่หลีกหนีสังคมแห่งนี้ อย่างไรก็ตามวิทยาการทางการแพทย์สมัยใหม่ทำให้โรคเรื้อนไม่ได้น่ากลัวอีกต่อไปแล้ว เราทราบแล้วว่าโรคนี้ไม่ได้ติดต่อกันง่ายๆ แต่ต้องสัมผัสคลุกคลีกับผู้ป่วยระยะติดต่อที่ยังไม่ได้รับการรักษา และต่อให้รับเชื้อก็มีโอกาสที่จะติดโรคเพียง3%เท่านั้น ที่สำคัญเรื้อนไม่ติดต่อทางพันธุกรรมไม่ติดต่อผ่านน้ำหรืออาหารและสามารถรักษาให้หายขาดได้ในระยะเวลาหลักเดือน หรืออย่างมากก็ราวๆ2 ปีผู้ป่วยที่รักษาหายแล้วยังสามารถใช้ชีวิตอยู่กับคนอื่นได้ตามปกติ เพราะแม้ความพิการยังคงอยู่แต่ไม่สามารถแพร่โรคได้อีกต่อไปแล้ว